สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Are You OK?
Are you okay?
สบายดีกันหรือเปล่าคะ
ค่ะ
สบายดีนะแต่คิดว่ามันถึงเวลาที่ต้องตรวจสุขภาพบ้าง
การตรวจสุขภาพนี่จริงๆมันสำคัญ
โอ้โห
เรามีวินัยนี่ตั้งแต่เราทำรายการเรารู้เลยว่าต้อง
มากเลยเนาะ
พอพูดเรื่อง
ตรวจ
ใช่
สุขภาพการตรวจสุขภาพปุ๊บวันนี้พี่เลยได้เรื่องเลยพาเพื่อนมาอีเพื่อนคนนี้ไม่ยอมตรวจสุขภาพเนี่ยกว่าจะจิกมาได้ยังไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
อยู่ไหนอะ
มีไงตามหาใช่ปะ
ไหนอะคะ
นัดไว้แล้วใช่ไหม
ตามมาเลยนะมีนะไปแล้วยังไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
เพื่อนเหรอพี่
โอ้ย
มีเหรอพี่
แล้วเขา
ไม่เปลี่ยน
เฮ้ย
แค่นี้นะ
เสื้อผ้าล่ะ
พี่ผัดสวัสดี
พี่สวัสดีค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวพี่ก้องหนูว่าจริงหนูไม่ตรวจได้ปะ
นี่
โอ้โห
ตาย
ตรวจ
สู้
แล้ว
อุ้ย
สู้ โอ้ยอีกทีแล้วแม่สู้เขา
ว้าย ทำไมอะทำไมต้องทำร้ายเขาขนาดนี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไม่ตรวจละส่งกูไปเมนเถอะ พี่หนูไม่อยากตรวจอ่ะไม่เขาหลอกอ่ะ
เดี๋ยวคนมาพี่มาตรวจสุขภาพไม่ใช่เหรอ
ทำไมต้องทำร้ายเขาขนาดนี้คะพี่ก้อง
ต้องตรวจสุขภาพเพราะว่าตรวจสุขภาพประจำปีสำคัญมากเขาไม่ค่อยตรวจไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วตรวจเลย
ก็พี่บอกว่านัดแล้วจะไปธุระกันแล้วทำไมเอาหนูมาตรวจล่ะ
อ่ะถ้าอย่างนี้สงสัยนักไปเจอคุณหมอเลยนะได้เลยว่าทำไมต้องตรวจสุขภาพประจำปีปะ
ไป ดื้อนักดื้อนัก ดื้อนักใช่ไหมดื้อ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช และตอนนี้นะคะเราอยู่กับนายแพทย์วีรยุทธ ตโนรีแพทย์เฉพาะทางด้านเวชปฏิบัติทั่วไปศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลนวเวชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอวิว
สวัสดีคร
คุณหมอ
ค่ะสวัสดี
ับสวัสดีครับ
และวันนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เราก็มาพร้อมกับคุณผัดไทยดีใจดีดีดีแต่สุขภาพก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะคะปกติตรวจสุขภาพบ้างไหมคะ
เออ
ไม่ตรวจไม่รู้จะตรวจทำไมเราก็รู้สึกว่าแข็งแรงเนาะแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วไปแบบพูดตรงๆนะไปโรงพยาบาลทีมันเสียเวลา
เสียเงินด้วย
เงิน
โอ้
หมอนั่งอยู่นี่ใจเย็นๆ
เออ
เบาๆเดี๋ยวเขาได้ยิน
ได้ยินหมดแล้วครับ
ได้ยินหมดเลยเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ได้ยินหมดแล้วเหรอคะแล้วมีอะไรอยากจะปรึกษาคุณหมอไหมคะ
คุณ
ก็อย่างนี้จนกระทั่งว่าจากที่แก่นเซียวแบบทำอะไรก็ได้มันเริ่มง่วงนอนมันเริ่มเพลียเริ่มแบบไม่ใช่ตัวเราใครอยู่ในชั้นแล้วก็สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าไปเจาะดูสักทีก็ปรากฏว่าซีด
อื
เลือดจางซึ่งหมอบอกทำไมเพิ่งมาประมาณ
ม
นี่คุณตรวจช้าไปเนาะ
นี้ค่ะ ตรวจช้าไป
ดีไม่ไปตรวจเจอที่หน้าเมนเนาะ
อุ้ย
มีบริการเหรอคะ
พี่ แขกรับเชิญ
อ๋อโอเค
แล้วหลังจากซีดเนี่ยคือทำไงไปอ๋อพี่ตอนนั้นก็ตรวจยาวเลยสิ
หลังจากนั้นก
มันต้องหาสาเหตุใช่ไหม็
เอาพูดตรงนะเสียน้อยเสียมากอ่ะก็หมอก็บอกงั้นขออนุญาตเจาะชุดใหญ่เลยก็เจาะชุดใหญ่ทีเดียวแล้วก็นั่นแหละคือไปที่ตรวจความซีดแล้วก็เขาบอกว่าพอซีดแล้วระบบมันเหมือนอะไรเรา
มันรวนไปหมดใช่ป่ะ
มันรวนไปหมด
มันก็ต้องไปหาว่าตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นเป็นอะไรอีก
ใช่คุณหมอก็เลยบอกว่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าเนี่ยพี่อ่ะตอนนี้พี่มาแก้ไขแต่ถ้าพี่แบบดูแลมาเรื่อยๆอ่ะพี่จะเป็น maintenance มันจะเหมือนได้ปรับปรุงมาเรื่อยๆแต่อันเนี้ยมาแก้ไขซึ่งบางส่วนอ่ะมันก็แบบว่าทรุดโทรมซาบซามทรายไปแล้ว
ใช่ อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่คุณหมอหลาย ๆ คนอยากจะเตือนทุกท่านเลย
อย่าชี้ได้ไหม
ตบเลย
นะคะว่า ตรวจสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วจำเป็นไหมเพราะหลายๆคนนะคะชอบคิดว่าไม่ตรวจก็ไม่เป็นไม่เจอไม่เป็นอะไรฉันแข็งแรงดีจนกระทั่งมันสายเกินไปถามคุณหมอเลยค่ะ
ไม่เจอ มา
อืม
ว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยจำเป็นแค่ไหนคะ
จริงๆจำเป็นอย่างมากครับเหมือนอาการที่คุณผัดไทยเป็นเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโรคทั้งหลายเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีหลายระบบใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
พอส่วนหนึ่งที่มันเสียหายไปแล้วหรือว่ามีปัญหาเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็จะมาทดแทน
อืม
มันพยายามยื้อไว้
พอใช้แล้ว ใช่เพราะฉะนั้นแล้วคนไข้มักจะไม่ค่อยมีอาการอะไรเลยเช่น
อืม
อืม
โรคโลหิตจางก็เช่นกันนะครับก็ต้องไปหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นจากเป็นทาลัสซีเมียก็คือเป็นโรคที่ติดต่อทางพันธุกรรม
อืม หมอเก่งหมอเป็นหมอดูป่ะเขาบอกว่าพี่เป็นทาลัสซีเมีย trait นะหมอมันอยู่ตลาดหุ้นเหรอ
นะใช่ครับ
เป็นพาหะพาหะเฉดแปลว่า
คะคืออะไร
อืม
พาหะ
อ๋อ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะจนกระทั่งตรวจเจออ่ะ
คุณหมอคะ แสดงว่าการตรวจเป็นประจำต้องตรวจแล้วคุณต้องตรวจอายุเท่าไหร่ยังไงบ้างคะคุณหมอ
อืม
ปกติบางทีเราอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าเราเคยตรวจสุขภาพตั้งแต่เด็กมาแล้วตั้งแต่เราเป็นเด็กนะ
เป็นเด็กน้อย
เราก็ไปฉีดวัคซีนใช่ไหมครับคุณหมอก็นัดอยู่แล้วทุก3เดือน4เดือน
ใช่ ครับ
พอเราอายุพ้น15ไปแล้วเนี่ยพ้นจากมือหมอเด็กไปแล้วพอใช้แล้วผมว่าเดี๋ยวนี้ผมก็เจอบ่อยนะคือเป็นสมัยก่อนสัก10ปีที่แล้วเนี่ยปัญหาผมไม่ค่อยเจอนะแต่เดี๋ยวนี้ผมเจอ18
ครับ
19 ไขมันในเลือดสูงปรี๊ด
ฮะ
อุ้ย
อ้าวเหรอ
น้ำตาลในเลือดสูงมาก
อืม
ค่าไตเริ่มมีปัญหาเพราะว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะครับ
อืม แต่ว่าอย่างที่คุณหมอบอกอายุ18อายุ20 30ให้ถึง40เลยอะมันยังเรียกว่าร่างกายแข็งแรงอยู่ไหมอะถึงแม้ว่าอะไรมันจะเกินนิดเกินหน่อยก็ไม่เป็นไรไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นครับคืออันนั้นเป็นสัญญาณเตือนโอเคที่คุณหมอก้องพูดถูกนิดนึงตอนที่เราช่วงอายุน้อยๆเนี่ยเราจะมีการปรับตัวใช่ไหมครับมันแข็งแรงไงไม่มี
อืม ค่ะ
อืม
อาการอะไรแต่ว่าพออายุเริ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยอาการทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันจะเริ่มแสดงแล้ว
อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นคนไข้น้ำตาลสมมติเบาหวานเนี่ย126คนไข้คนนี้น้ำตาลสัก200แต่เป็นวัยรุ่นไม่มีอาการอะไรเลยแต่พออายุสัก40น้ำตาลขึ้นไป300เลย
อื ม ว้า
เพราะว่า
ว
ร่างกายเรากดสู้ไหวอยู่อายุน้อยแต่พออายุมากปุ๊บมันกดสู้ไม่ไหว
อ๋อ มัน
เหมือนวัย
แล้วก็
ไม่ไหวแล้วอะเนาะ
รุ่นมีแรงอ่ะเนาะเหมือน
ใช่
คุณหมอก็จะมามีแบบการตรวจเนี่ยเนาะเห็นเวลาเราไปตรวจเนี่ยนะเวลาตรวจมันเป็นแบบบางทีก็เป็นแพ็กเกจมากเลยคุณหมอเขาแบบตรวจแบบแพ็กเกจเลยคือบางทีบังคับตรวจตามแพ็กเกจไม่เลยหรือเราควรจะเลือกตรวจเฉพาะเจาะจงบุคคลดีกว่า
คืออันนี้เดี๋ยวผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับคือเราตอนแรกเรามานั่งคิดว่าเอ๊ะมันตรวจสุขภาพเนี่ยเราตรวจเพื่อใครกันแน่ถ้าเราไปตามโรงพยาบาลเราจะเห็นว่าแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจอะเสร็จมาแล้วเอาคุณไปตรวจนี้1
ใช่
2 3 4 5 6
ใช่
แต่ว่าผมลองมาคิดกับเราปรึกษากับคุณหมอเฉพาะทางหลายหลายแผนกเรามาคุยกันเอ๊ะหรือว่าเราจะออกแบบให้มีความเหมาะสมแต่ละคน
อืม
คนนี้เหมาะแบบนี้
อ๋
อืม
คนนี้เหมาะแบบนี้ดีกว่า
อ ตามพฤติกรรมของแต่ละคน
มันก็ดีกว่าสิ
ใช่
คุณหมอบอกว่าตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วทุกคนน่ะหาหมอกันอยู่แล้วเพราะว่าเรามีการฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นตั้งแต่0ถึง15ขวบเหมือนกับว่าเราไม่ได้ตรวจสุขภาพแต่จริงๆ
อืม อืม
แต่เราได้ตรวจ
แล้วเนี่ย เราได้ตรวจเป็นประจำอยู่เรื่อยๆแต่ว่าพอเลย15ไปปุ๊บเราปล่อยเซอร์แล้วไง
ปล่อยชิล
ฟรีสไตล์เราก็ไม่ค่อยได้เจอคุณหมอเลยคราวนี้ค่ะเริ่มต้นเลยค่ะควรจะตรวจสุขภาพตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วแพ็กเกจเริ่มต้นควรจะเป็นยังไง
ณปัจจุบันนะครับถ้า
ค่ะ
ได้คอมเมนต์นะครับผมว่าสัก18ไปก็เริ่มตรวจได้แล้ว
เริ่มแล้ว
ตรวจทุกปีนะ
เอาแค่พื้นฐานเอาแค่
ตรวจอะไรบ้างคะตรวจพื้นฐานอะ
น้ำตาลไขมัน
เลือด
ค่าตับค่าไตเลือดจาง
ค่าตับค่าไต
อืม
เอ็กซเรย์ปอดแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ
อืม
อืม
18ถึงเท่าไหร่ฮะถึงตรวจสไตล์แบบนี้แบบธรรมดาทั่วๆไป
18 ถึง25ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วมันต้องดูปัจจัยเสริมอื่นร่วมเข้าไปอีกครับมันจะมีที่ผมชอบบอกนะมี3ส
ครับ
สอแรกคือความเสื่อม
ครับ
ยิ่งอายุคุณมากเท่าไหร่คุณก็
มันก็ต้องเสื่อม
ใช่ สอที่2คือความเสี่ยง
ความเสี่ยง
พฤติกรรม
อือฮึกินเหล้า
แล้ว
กินอยู่หลับนอน
ก็อย่าลืมการทำงานด้วยเพราะว่าอะไรครับ
อาชีพใช่ไหมครับ
ที่ใช่ครับเมื่อกี้ที่คุณก้องบอกคือว่าผมเคยเจอคนอายุแค่30
อืม
หูเสื่อมละ
อาจจะทำงานในที่เสียงดังๆเนี่ย
เพราะเขาเป็นอะไรฮะ
ใช่ทำงานโอเปอเรเตอร์
อ๋
อยู่ตลอดอ่ะ
อ๋อใช้เยอะ
อ
ถึงแม้ว่ามันจะเสียงไม่ดังมากแต่มันอยู่นาน
มา
ใช่
อันนี้คือสอที่สอง
สอที่สาม
ข้อที่3คือส่งเสริมสุขภาพครับ
อืม
เราต้องการให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นหรือเปล่าบางคนน้ำตาลไม่สูงแต่ปริมๆแล้วพอเราไปรู้ปุ๊บปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไขมันเราเริ่มสูงปริมๆแล้วเราไปปรับเปลี่ยนก็ทำให้อายุยืนมากขึ้นนะครับ
อ๋อ
คนที่จะมาดีไซน์แพ็กเกจเนี่ยมันก็ต้องมานั่งคุย
ถูกต้อง
มานั่งสื่อประวัติกัน
ถูกต้องถูกต้อง
มีอะไรบ้างครับคำว่าเฉพาะเจาะจงที่มันมากกว่าอย่างอื่น
ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับเหมือนคือแพ็กเกจของเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด3ส่วนส่วนแรกคือส่วนหลักอันนี้ต้องตรวจทุกคนอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับตรวจน้ำตาลตรวจไขมันตรวจตับตรวจไตใช่
ตับไตหัวใจเบาหวาน
อือฮึ
แล้วก็จะแบ่งแยกอีก7ส่วน7 ส่วนเนี่ยเราสามารถเลือกได้2จาก7
อืม ค่ะ
ครับผม
2จาก7 ระบบ
ดูว่าใครมีความเสี่ยงตรงไหนใครสมควรตรวจตรง
ใช่
อ่ะสมมติว่าพี่ผัดมาหาหมอสมมติพี่ผัดมาหาหมออ่ะหมอเลือกให้พี่ซิว่าพี่ต้องอะไรบ้างอ่ะ
ไหนใน 7มีอะไรบ้าง
2 จาก7นะครับ
เป็น 2 จาก7
อันแรกที่ผมว่าน่าต้องตรวจคือเรื่องอาจจะเป็นพวกมวลกระดูก
IQ
มวลกระดูก
อ๋อมวลกระดูก
อะไรนะ
มวล
บนกระดูก
เพราะว่าอะไรทำไมต้องตรวจมวลกระดูก
ปกติถ้าเราเจอนะครับคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ <laughs> ขาดแคลเซียมแล้วก็วิตามินดี
ครับ
นะครับแล้วก็ออกกำลังกายน้อยรู้ไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยแดดเยอะจริง
แต่
แต่ตรวจวิตามินดีต่ำเลี่ยงยาก
ต่ำหมดเพราะว่าพวกเราไม่ออกแดด
หมอพูดเหมือนรู้เนี่ยตอนเนี้ยวิตามินดีต่ำตอนเนี้ยได้รับยากินวิตามินดีอยู่เนี่ยอืม
เพราะพวกเราไม่ชอบโดนแดดกันก็
ใช่
อืม
ต่ำอ่ะอันนี้ตรวจมวลกระดูกควรทำของพี่ผัด
ครับเพราะว่า วิตามินดีแคลเซียมนะครับการออกกำลังกายจะช่วยเสริมมวลกระดูกแล้วก็
อ่า
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับต้องตรวจเกี่ยวกับหัวใจ
หัวใจ
หัวใจ
ทำไมครับ
อ่าทำไมฮะ
ปกตินะครับถ้าดูค่าเฉลี่ยประเทศไทยเนี่ยอายุประมาณ80 ปีเราจะ recommend ว่าถ้า40 ขึ้นไปแล้วเนี่ยควรตรวจสกรีนโรคหัวใจอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
สกรีนหัวใจนี่คือตรวจอะไร เอ็กโค
echocardiogram
อ๋
เอ็
ดูเอ็
อ
โคก่อนเลย
กโคไม่ใช่แบบไอ้คลื่นไฟฟ้านะคลื่นไฟฟ้าอาจจะอยู่ในแพ็กเกจธรรมดา
ใช่ธรรมดา
อืม
นี่เป็นเอ็กโคเลยนะ
เอ็กโค หัวคือถ่ายหัวใจดูซิคุณอายุครึ่งทางแล้วนะ40ครึ่งทางของ 80แล้ว
อืม
นี่58
โอเคครับ
พอยิ่งคุยเรื่องรายละเอียดแบบเจาะลึกมากยิ่งขึ้นยิ่งรู้เลยว่าการตรวจสุขภาพแบบที่ตรวจแบบทั่วๆไปตามท้องตลาดเนี่ยนะคะ
อืม
มันไม่สามารถที่จะป้องกันได้อย่างแท้จริง
ไม่พอเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาคุยอย่างเจาะลึกมากยิ่งขึ้นว่า แล้วการที่เราจะออกแบบการตรวจสุขภาพเพื่อเฉพาะบุคคลเนี่ยเป็นยังไงแล้วสำคัญมากแค่ไหนค่ะ
น่าสนใจนะเนี่ย
ใช่ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ Are you okay สบายดีหรือเปล่า เป็นคำถามที่ทุกคนมักจะถามตัวเองเสมอนะว่าเอ๊ะ
สบายดีหรือเปล่า
ฉันสบายดีไหม หลายคนจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตอนหนุ่มๆสาวๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าฉันแข็งแรง ฉันปลอดภัย
อย่าด่าด้วย
สบายอยู่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าพอเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ สิ่งที่จะได้ยินแม่ๆทุกคนบ่น เพื่อนๆฉันตายหมดแล้ว พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีความรู้สึกว่ากลัวการเสียชีวิตยังอยากมีชีวิตอยู่ไปนานๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสุขภาพสามารถที่จะบอกได้เลยว่าเราพยากรณ์ได้ว่าในอนาคตเราจะเป็นอะไรถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ป้องกันได้ทันเนาะที่สำคัญ
อืม
ถูกต้องครับคือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนรถยนต์หนึ่งคันเราก็เหมือนรถหนึ่งคันนี่แหละ คุณจะรอให้รถพังก่อนแล้วค่อยไปซ่อมเหรอ
อืม
เออ
อืม
ใช่ไหมรถคุณเริ่มมีปัญหาและโช้คเริ่มเสีย
อืม
น้ำมันเครื่องเริ่มรั่วก็ไปแก้ไขตรงนั้นก่อน
ครับ
เออ
มันจะได้ไปขับได้ไกล
อืม
ไม่งั้นต้องไปเปลี่ยนอะไหล่แพงนะ
maintenance ไปก่อน
ครับผมแต่การตรวจบางอย่างอ่ะมันก็ลำบากเหมือนกันนะอย่างเช่นส่องกล้องอ่ะคุณหมอบางคนอาจจะเหมาะกับการส่องกล้องนะถ้าเกิดใครมีปัญหาลำไส้แปรปรวนเนี้ยโห
เออ
มันต้องแบบขับถ่ายให้หมดมันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คุณหมอแนะนำยังไงครับถ้าเกิดว่าไม่ทำนะมันจะมีผลยังไงไหมอ่ะ
เออกินยาล้างท้อง
เดี๋ยวนี้เราพบว่าคนไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวพบว่าทั้งโลกเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
โห
10-15% เยอะไหมครับ
อาหารแหละ
อาหารแปรรูปหลักๆ
อืม
อืม
เลยที่เรากินทุกวันนี่แหละที่เราเจอปิ้งย่างนะเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าถ้าแล้วก็ความสำคัญของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับที่ทุกคนรู้กันดีเอ๊ะทำไมฉันตรวจมาแล้วเนี่ยฉันขับถ่ายปกติทำไมเป็นระยะสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีอาการครับ
มันไม่โชว์เนาะ อืม
อ๋อเหรอ
คือ คิดดูผนังลำไส้ใหญ่เราใหญ่มากนะครับแล้วก้อนมันติ่งเนื้อแค่นี้มันจะมีอาการได้ไง
มันใหญ่ อืม
มันจะเริ่มมีอาการต่อเมื่อมันใหญ่จนไปบังลำไส้จน
อืม
ก็ไปละอันนั้นก็เริ่ม
เราถ่ายไม่ได้ นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้ววิธีดีที่สุดคือ
สุดท้าย
screening
ก็คือการส่องกล้อง
ใช่
คุณหมอแล้วเวลาเราทำบางคนจิตใจนี่พูดนั่นจิตวิทยาเนาะ
ครับ
บางคนจะไปตรวจนี่มันกลัวมากเลย
อืม
กังวลนู่นกังวลนี่หมอมีวิธีการให้เขาทำใจยังไงบ้างไหม
เราอย่ากลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราอย่ากลัวอนาคตเราอยู่กับปัจจุบัน
อืม
เราไม่เห็น
อย่ากลัวที่เราคิดไปเองบางที
อืม
อืม
จิตปรุงแต่งเราจะคิดเกินเลยเป็นนู่นเป็นนี่เราอยู่กับ
ค่ะ
กังวล
ปัจจุบันครับมีความสุขกับปัจจุบัน
อืม
แล้วพอผลการตรวจเป็นไงเราค่อยมาคุยกัน
ครับ
หัวเราะใส่
<laughs> เราค่อยมาคุยกัน
ผลยังไม่ออกเลยอ่ะเนาะผลยังไม่ออกรอผลมาออกแล้วค่อยมาว่ากันถามว่าต้องกลัวไหมไม่ควรกลัวเรารู้เร็วเราป้องกันได้เนาะ
ใช่
แล้วพี่ผัดไทยมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่เขาเป็นเหมือนเราเป๊ะเลยไหมคะ
พี่เนาะ
ไม่อยากตรวจสุขภาพ
เช่น
เออ
ตรวจไปทำไมไม่ต้องตรวจหรอกตรวจไปก็เครียดเปล่าๆ
อืม
อ๋อถ้าจะบอกอะนะคะก็คือว่าพี่ผัดอันนี้เจอกับตัวเองคือพี่ไปช้าไป
เชิญค่ะ
ครับ
แล้วคุณหมอพูดโดนใจมากคือถ้ามาเร็วกว่านี้คุณผัดไทยจะได้เหมือนกับ maintenance ซ่อมแซมไประยะทางอะค่ะระยะทางก็จะขอคือพอจะเสียก็กลับดีจะเสียก็กลับดีจะเสียกลับดีแต่พอมาตอนเนี้ยมาเมื่อมันแบบ
มันดีเลยใช่ไหมพี่
มันพังไปหมดแล้วพอจะเสียอันนี้ชิ้นนี้ต้องซ่อมชิ้นนี้ไม่มีอะไรอะไรมันก็จะทำให้ระบบเนี่ยมันรวนแทนที่จะดีกว่านี้ก็ต้องอยู่แบบระวังเช่นทุกวันนี้เวลาจะกินอะไรพี่ก็จะต้องอันนี้กินไม่ได้อันนี้กินได้คือแทนที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปแบบว่าคิดว่ามันเสียเวลาเพราะว่าอะไรคะเนี่ยข้างนอกเนี่ยเราใช้ตลอดผมสวยหน้าสวยมือสวยชุดสวยข้างในเราไม่เคยคุยกับเขาเลยอะแล้วเขาทำงาน24ชั่วโมงนอนอยู่เขาก็ทำงานอันนี้ไม่ได้พูดเองนะหมอด่ามา
อืม ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ข้างในอ่ะคุณเขา service เราตลอดเวลาคุณไม่เคยให้รางวัลอะไรเขาเลยอ่ะ
ครับ
อืม
ใช้เขาจนวันหนึ่งที่เขาร้องว่า มะเร็งมะเร็งคุณก็มาทุกข์ระทมถูกไหมหมอพี่พูดถูกไหมขอพี่แต่งงานสิ
เออ
เกี่ยวอะไรวะ
อ่ะ
คุณหมอคะหลังจากที่เราตรวจสุขภาพแล้วค่ะเราทราบผลแล้วมาหาคุณหมอคุณหมออ่านผลให้แล้วสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น คืออะไรคะเพราะบางคนบอกว่าอ๋อก็รู้แล้วนี่แล้วยังไงต่อต้องปรับพฤติกรรมไหมคะ
ขึ้นอยู่กับว่าการตรวจมาแล้วเนี่ยผลออกมาในทางไหนถ้าโอเคคุณ healthy อยู่แล้วออกกำลังกายดีอยู่แล้วผลเลือดดีมากโอเคจบแต่ถ้ามีการผลเลือดไม่ดีบางส่วนเช่นมีไขมันสูงมีน้ำตาลสูงนะครับมีปัญหาเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอยู่แล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณมาตรวจกับผมเนี่ยหรือว่าตรวจกับหมอคนอื่นเนี่ยมันได้แค่วันนั้นครับ
อืม
ครับ
สิ่งที่ประโยชน์คือเรากลับไปแล้วเนี่ยเราทำยังไงต่อ
เพราะมันคือทุกวันของ
อืม
ทุกวันต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่อแล้วก็ดูความเสี่ยงที่ผมบอกไปว่าเรามีความเสี่ยงอะไรไหมแต่ละคนเกิดมาความเสี่ยงไม่เท่ากัน
เรา
อืม
ร้อยคนก็ร้อยแบบแล้วก็พอเรามาคุยกันเสร็จเราก็จะรู้ว่าความเสี่ยงคืออะไรเราก็จะปรับให้เหมาะสมแต่ละคนนะครับ
อืม
จะบอกอีกนิดนึงว่า ไม่ต้องคิดหรอกค่ะว่าหมอเลี้ยงไข้หมอเรียกมาบ่อยๆเลี้ยงไข้ไม่จริงหรอกเอาจริงหมอวันหนึ่งเขาเจอคนไข้เยอะมาก
เขาไม่ได้อยากเขาไม่ได้อยาก
เขาไม่ได้อยากเจอจริงไหมจริงไหมคะ
จริง
เขาไม่มาเลี้ยงคุณหรอกค่ะ
เขาไม่ได้อยาก
วันหนึ่งอันนี้พูดจากลูกสาวด้วยนะแบบคือวันหนึ่งเจอเยอะมากไม่มาเลี้ยงหรอกค่ะแต่ถ้าคุณเจ็บเขาต้องเสียเวลาดูแลคุณ
และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่เน้นว่าควรจะตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละครั้งนะครับสำหรับคนทั่วไปนะแต่ละบุคคลอาจจะต้อง2ครั้ง3ครั้งเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเราจะป้องกันไม่ให้เป็นเยอะเวลาที่คุณเป็นเยอะ
อืม
เราเหนื่อยกว่าเดิม
จริงครับ
และเราก็เสียเงินค่ายาเสียเงินค่ารักษาเนี่ยเสียงบประมาณไปกับคนไข้ที่เป็นเยอะเนี่ยมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ดีกว่า
มีคุณหมอแบบนี้เรารู้สึกสบายใจมากนะคะเพราะบางคนก็บอกว่าไม่ค่อยชอบป้าข้างบ้านแต่อยากมีคุณหมอเป็นเพื่อนบ้าน เลือกเองแล้วกันว่าชอบแบบไหนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลนวเวชด้วยค่ะต้องขอขอบคุณคุณผัดไทยด้วยนะคะ ดีใจแล้วสุขภาพก็ต้องดีด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่กับรายการ Are You OK? สบายดีหรือเปล่าค่ะ
สบายดีหรือเปล่า
เวลาเด็กๆที่ป่วยหนักๆเนี่ยเขาไม่พาเข้า ICU ผู้ใหญ่หมอ
เด็กอะไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ตัวเล็กเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกลไกการทำงานที่ไม่เหมือนกัน
ICU ของเด็กเองก็ยังแบ่งออกเป็น2แผนกในเด็กเล็กหรือเรียกว่า NICU ในเด็กโตก็คือเป็น PICU
คุณทำงานเยอะมากแล้วคุณได้สังเกตลูกยังไงว่าตอนนี้ลูกปกติดีหรือว่าไม่สบายแล้วอะ
ตอนนี้ก็คือจะคอยเช็คว่าถ้ามีความร้อนขึ้นต้องรีบเช็ดตัวเลย
ตัวร้อน
อย่าให้ตัวร้อนเกินเพราะทาราชัก3รอบแล้ว